เมื่อกี้เราเราคุยกันแล้วว่า eutectic reaction ใช่ไหมเกิดผ่านเส้นขนานพื้น แล้วก็มันมีจุดที่เราเรียกว่าจุด invariant point ก็คือเป็นตัวแทนแล้วกันเนอะเพราะว่าถ้าผ่านจุดนี้เกิด eutectic ทั้งระบบใช่ไหมแล้วเราบอกว่านี่ไง อันนี้คือ invariant point นะทีนี้ในระบบที่เป็นของสองอย่างผสมกันน่ะมันไม่ได้มีแค่ eutectic อย่างเดียวนะครับ มันมีจุดอื่นๆด้วยนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ดูในหน้านี้กันนะครับ มีอะไรบ้างเอ่ยนะครับ <coughs> มีสิ่งที่เรียกว่าจุด eutectic นะฮะ มีสิ่งที่เรียกว่า eutectoid นะฮะ แล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่า peritectic อ่านประหลาดดีเนาะนะฮะ ชื่อประหลาดดีเนาะ แล้วก็มีจุดที่เรียกว่า peri นะฮะ tectoid โอเค มีสี่จุดนะที่เราจะเห็นได้ในระบบที่มันมีของสองอย่างผสมกันนะครับ จริงๆมีมากกว่านี้นะ มีอีกจุดหนึ่งนะฮะ โมอะไรจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าไม่เป็นไร ไม่ต้องสนใจมันนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะอธิบายมันนะ แต่ว่าก่อนอื่นผมขออธิบายสูตรในการที่ผมจะใช้จำหน่อยว่าอะไรมันคืออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะมีสูตรดังนี้ อี ยู ผมจะแยกความแตกต่างระหว่าง อี ยู นะฮะกับ Peri แล้วผมจะแยกความแตกต่างระหว่าง tic นะฮะกับ toid โอเค ทีนี้คำว่า อี ยู นะฮะมันคือ หนึ่งไปสอง แล้ว peri เนี่ยมันคือสองไปหนึ่งนะครับ ตรงนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตกใจนะฮะ ฟังผมไปก่อนนะฮะ ใจเย็นๆ โอเค แล้วถ้าเกิดเป็น tic เนี่ยนะครับ มันแปลว่ามี liquid นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น toid แปลว่าไม่มี liquid นะครับ โอเค อาจจะฟังดูว่ามันคืออะไร ใจเย็นๆนะครับอาจดไปก่อน แล้วเดี๋ยวดูดูเทคนิคที่ผมใช้จำนะฮะ ซึ่งคุณจะใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ยังไงผมก็ต้องสอนคุณแหละว่าไอ้ทั้งสี่จุดนี้คืออะไรอยู่ดีนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมตีเส้นไว้ก่อนนะครับ ตีกรอบ โอเค เราจะเริ่มกันด้วยนะฮะสิ่งที่เรียกว่า eutectic นะครับ โอเค eutectic นะครับ ผมบอกว่าคำว่า อี ยู ใช่ไหมฮะคำแรก อี ยู คำนี้ แปลว่า หนึ่งไปสองนะเพราะฉะนั้นผมก็จะบอกว่าปฏิกิริยานี้เกิดจากการที่ผมมี หนึ่งไปสอง หนึ่ง คืออย่างนี้ หนึ่ง นะฮะ แล้วก็ไป ไปคืออย่างนี้ แล้วก็ สอง ก็คือมีอีก สอง กล่อง อันนี้คือความหมายว่า หนึ่งไปสอง ครับ แบบนี้ โอเคหนึ่งบวกด้วย อันนี้คือคำว่า อี ยู หนึ่งไปสอง แล้วไอ้หนึ่งเวลาคำว่าไปตรงนี้คือคำว่า cooling นะฮะ คือการเย็นตัว ต่อมานะครับคำว่า tic คืออะไร tic อยู่ตรงนี้นะฮะ tic ตรงนี้แปลว่ามี liquid มี liquid ใช่ไหมถ้าจะมี liquid ก็ต้องใส่ liquid เข้าไปนะครับ ทีนี้ผมบอกคุณหน่อยนะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับ liquid เนี่ยมันเป็น phase ที่อุณหภูมิสูงนะครับนะหมายถึงว่านึกออกป่ะน้ำที่เป็น liquid ก็มีอุณหภูมิสูงกว่าน้ำที่เป็นน้ำแข็งที่เป็นของแข็งเนาะเพราะฉะนั้นสมมติถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณต้องมี liquid คุณจะใส่ liquid ในกล่องไหนดีนะครับคำตอบก็คือ liquid มันควรจะอยู่ทางซ้ายครับ เพราะว่าเราลูกศรนี่คือการ cooling เพราะนั้นทางด้านซ้ายเนี่ยต้องอุณหภูมิสูงสิ มันถึงจะอุณหภูมิมันถึงจะ cooling ลดอุณหภูมิกลายเป็นทางขวาเนาะเพราะนั้นเวลาคุณจะใส่ liquid อ่ะก็ควรใส่ด้านซ้ายครับ เพราะว่า liquid มันเป็น phase ที่อุณหภูมิสูง เพราะนั้นผมจะใส่ liquid นะต่อมานะครับ พอคุณใส่ liquid เสร็จแล้วที่เหลือเนี่ยให้คุณเลือกนะฮะเลือกตัวหนังสือที่สวยงามนะฮะอย่างเช่นอัลฟาเป็นต้นกับเบต้าเลือกอะไรก็ได้ที่ไม่เหมือนกัน คุณจะใส่กอไก่ขอไข่ก็ได้นะฮะแต่ไม่เอากอไก่กับกอไก่ไม่เอาแบบนี้นะครับหรือว่าไม่เอา liquid นะครับไม่เอา liquid คือมี liquid ใส่ไปแล้วจบแล้ว ไม่เอา liquid มาใส่ทางด้านนี้แล้วนะฮะเอาของแข็งสองอันนะชื่ออะไรก็ได้ ส่วนใหญ่เป็นชื่อภาษากรีกนะคุณจะใส่เอตาเอปซิลอนอะไรก็ได้นะประมาณนี้ จบนี่คือปฏิกิริยายูเทคติกซึ่งถ้าคุณไปดูในสิ่งที่เราคุยกันเมื่อกี้ก็ใช่ไง L กลายเป็นอัลฟาบวกเบต้านี่คือปฏิกิริยายูเทคติกถูกไหมครับ ต่อมานะฮะยูเทคตอยครับผมโอเคยูเทคตอยนะครับอ่าลองมาดูก่อนคำว่า อี ยู นะครับแปลว่าหนึ่งไปสองนะเพราะนั้นผมก็จะมีหนึ่งแล้วก็มีสองตรงนี้เห็นไหมครับแล้วก็ลูกศรหนึ่งไปใช่ไหมฮะแล้วก็ cooling แล้วก็บวกเห็นไหมครับหนึ่งไปสองตามที่เราคุยกัน ทีนี้มีคำว่า toy นะครับ toy แปลว่าไม่มี liquid นะฮะไม่มี liquid แปลว่าไม่มี liquid นะครับไม่รู้จะพูดยังไงไม่มี liquid ก็แปลว่าไม่มี liquid นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องใส่ liquid ครับใส่แต่ของแข็งอย่างเดียวนะฮะตัวอย่างเช่นอัลฟา เบต้า แกมมานะฮะคือใส่อะไรก็ได้ที่ไม่เหมือนกัน ชื่อไม่เหมือนกัน ไม่เอากอไก่กอไก่อะไรหนึ่งว่าไม่เอาอัลฟากลายเป็นอัลฟาอย่างนี้ไม่เอา อัลฟาเบต้าเอปซิลอนใส่สามชื่อที่ไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง จบนะเพราะนั้นสังเกตว่า eutectic กับ eutectoid ก็ต่างกันก็คือทางด้านซ้ายเนาะมันคือ อ่า eutectic ก็คือของเหลวกลายเป็นของแข็งสองอัน eutectoid ก็คือของแข็งกลายเป็นของแข็งอันใหม่อีกสองอันนะครับ ต่อมาคุณมีสิ่งที่เรียกว่า peritectic โอเค อันที่สามนะครับ คำว่า peri แปลว่า สองไปหนึ่งเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะต้องมีสองกล่องแล้วไปหนึ่งกล่อง สอง จริงก๊อปเลยดีกว่าเพื่อความง่าย แล้วก็ไปหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ก๊อปลูกศรมาเลยดีกว่านะฮะ จริงๆแล้วก๊อปลูกศรและคำว่า cooling มาพร้อมกันเลยง่ายกว่า แล้วก็บวกใช่ไหมฮะ โอเค มีคำว่าติกนะครับ ติกตรงนี้แปลว่ามี L นะ ถ้ามี L แปลว่ามี L ครับ ไม่รู้จะพูดยังไงนะ มี L แปลว่ามี L นะ ใส่ตรงไหนก็ได้ แต่ว่าต้องอยู่ทางด้านซ้ายเห็นไหมครับว่า L เนี่ยเป็นเฟสที่มีอุณหภูมิสูง มันต้องอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ เพราะว่าปฏิกิริยาของเราคือการ cooling นะก็เป็นกระบวนการของเราคือการ cooling กรุณาใส่ L ทางด้านซ้ายซะ ที่เหลือให้คุณใส่ของแข็งให้หมดครับ เช่นอัลฟา เบต้านะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม่เอาชื่อซ้ำกันนะฮะ ใส่ของแข็งชื่อที่ไม่เหมือนกัน เพราะนั้น peritectic ก็คือของเหลวบวกของแข็งกลายเป็นของแข็งอันใหม่ นะครับ ชื่อไม่ได้สำคัญนะฮะ จริงๆแล้วประเด็นก็คือมันเป็นของแข็งที่ไม่เหมือนกันมากกว่านะครับ ต่อมาอันสุดท้ายนะครับ peritectoid ครับ โอเค มีคำว่า peri นะครับ แปลว่าสองไปหนึ่งถูกไหมฮะ เราคุยกันแล้วสองไปหนึ่งนะเพราะนั้นเราก็ต้องมีสองกล่อง ก็แปะดีกว่าเนาะง่ายดีอุ้ยไม่ใช่ ก็แปะสอง ไปหนึ่งนะครับ แล้วก็ cooling ด้วยนะฮะ แล้วก็บวก โอเค มีคำว่า toy นะฮะคำว่า toy แปลว่า ไม่มี liquid นะฮะ ไม่มี liquid ก็แปลว่า ไม่ต้องใส่ liquid ใส่ของแข็งชื่อไม่เหมือนกัน alpha beta gamma นะครับ เพราะฉะนั้น peritectoid ก็คือของแข็ง สอง อันกลายเป็นของแข็งอันใหม่ ใช่ไหมมันต่างกันที่มี liquid กับไม่มี liquid แค่นี้เองนะฮะไอ้คำว่า peritectic กับ peritectoid นะครับ ประมาณนี้ อ่าโอเคนะครับ หวังว่าน่าจะเริ่มเห็นภาพนิดนึงนะครับอ่าทีนี้เรามาดูต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแล้วกันเนอะของเอ่อของ phase diagram เนอะที่ทำให้เกิดหรือว่ามีจุด invariant invariant point นะครับ อันนี้คือผมสอนให้คุณสามารถที่จะเริ่มดูได้นะครับ ทีนี้วิธีการที่เราจะหาจุด invariant point เนี่ยนะครับ อย่างแรกก็คือเราต้องหาก่อนว่าเส้นตรงอ่ะอยู่ที่ไหนนะมันจะต้องมีเส้นขนานพื้นเกิดขึ้น มันถึงจะเกิด มันถึงจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราหา invariant point ได้นะครับ เพราะฉะนั้นลองดูจากอลองดูจากรูปซ้ายบนนะครับ ให้คุณหาเส้นขนานพื้นก่อน แน่นอนมองไปเลย คุณก็จะเห็นว่าเส้นขนานพื้นของคุณนี้นะครับ คือเส้นนี่ถูกไหมฮะ เส้นนี้นี่คือเส้นขนานพื้นนะครับ ในเส้นขนานพื้นของคุณนะครับ มันจะมีคล้ายๆว่ามันจะมีแนวของมัน แนวของอะไรก็ตามที่มันมาประจบกัน อย่างเช่น แนวตรงเนี้ยนะฮะ อันนี้ดูได้หลายแบบวิธีดูแบบแรกก็คือผมจะดูแนวที่มันเป็นประมาณเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วไอ้หัวสามเหลี่ยมของผมเนี่ยมันจะมาประกบอยู่ที่ตรงนี้เห็นไหมฮะ อันนี้แหละคือจุดที่เรียกว่าจุด invariant นะครับ อันนี้อันนี้คือวิธีดูหนึ่งนะก็คือให้ดูว่ามันมีเส้นมาบรรจบกัน เกิดเป็นมุมขึ้นมาเนี่ย มุมตรงนั้นแหละ คือจุด invariant point ที่เราสนใจนะครับ ทีนี้อีกวิธีหนึ่งที่อาจจะดูได้ก็คือว่าถ้าคุณมีเส้นขนานพื้นก่อนนะฮะ เส้นขนานพื้นอ่ะถ้าขีดไปจนมันครบเนี่ย มันจะเกิดจุดประมาณ สาม จุดใช่ไหมจุดริมกับจุดกลางใช่ไหมมันเป็นจุดที่มันเปลี่ยนแนวอะนะฮะ ให้เอาจุดกลางครับ จุดกลางอ่ะคือจุดที่เป็น invariant point นะครับ เพราะนั้นไม่ว่าคุณจะดูยังไงก็ตาม คุณจะต้องอดูให้ออก อย่างแรกคือต้องให้ออกเนาะแล้วก็ identify ให้ได้ก่อนว่าจุด invariant point เนี่ยอยู่ตรงไหนนะฮะสำหรับ phase diagram ทางด้านซ้ายบนคือจุดนี้นะครับ ทีนี้จะดูว่าจุดนี้เป็นจุดอะไรเนี่ยนะฮะ step ต่อมาก็คือให้คุณลองขีดเส้นนะฮะ ขีดลูกศรน่ะลงมาแบบนี้นะฮะก็คือเราจะทำการ cooling ถูกไหมฮะ ทีนี้เวลาจะทำการ cooling แล้วเราก็เริ่มเขียนการเปลี่ยนแปลงหรือเขียนสมการนะครับว่า ข้างบนเห็นไหมฮะข้างบนเรามี phase L เห็นไหมฮะ เพราะนั้นเราก็เขียนว่า L ใช่ไหมฮะ แล้วเราก็จะ cooling นะแปลว่าเราเข้าใจนะว่าไอ้ลูกศรตรงนี้คือ cooling ใช่ไหมฮะ ข้างล่างคืออะไรดีนะฮะ ข้างล่างเนี่ยมันคือ phase ที่เรียกว่าอัลฟาบวกเบต้านะผมยังไม่ได้สอนคุณยังเป็นทางการ แต่ผมจะบอกคุณว่า ถ้าคุณเจอนะครับพื้นที่อะไรก็ตามเนี่ยที่มันไม่มีชื่อนะอย่างเช่น มันไม่มีชื่ออะไรบอกเนี่ย มันแปลว่ามันเป็นพื้นที่ที่มันมีมากกว่าหนึ่ง phase นะปกติพื้นที่ phase เดียวมันจะเขียนอยู่แล้วว่ามันเป็นพื้นที่อะไร แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพื้นที่ที่มันไม่ได้เขียนเนี่ยให้คุณเอาซ้ายบวกขวาครับอัลฟาบวกเบต้าครับง่ายแค่ง่ายๆแค่นี้เองนะครับพื้นที่ที่ไม่มีชื่อให้เอาข้างให้เอาซ้ายขวาบวกกันนะเพราะนั้นอย่างพื้นที่สีส้มมันคืออัลฟาบวก L อะไรประมาณนี้นะพื้นที่ที่อยู่ทางทางขวาตรงนี้ก็คือ L บวกเบต้านะหรือเบต้าบวก L ก็ได้นะครับไม่ต่างกันนะเพราะนั้นเราเวลาเรา cooling คือเรา cooling จาก L ลงมาข้างล่างข้างล่างเนี่ยคืออัลฟาบวกเบต้าถูกไหมฮะทีนี้แล้วก็เราก็ต้องดูต่อว่าเอ๊ะแล้วสมการเนี้ยเป็นสมการที่สอดคล้องกับชื่ออะไรที่เราเรียนเมื่อกี้นะครับหนึ่งไปสองนะฮะหนึ่งไปสองคือ อี ยู ใช่ไหมครับแล้วมี liquid ด้วยมันคือ tic ใช่ไหมเพราะฉะนั้นชื่อตรงนี้นะฮะก็คือ eutectic react eutectic จุด eutectic เห็นไหมฮะอ่าเพราะนั้นอันนี้คือ exercise หนึ่งที่อยากให้คุณทำทำได้ก็คือ หาหน่อยว่าจุดนั้นอยู่ไหน แล้วจุดนั้นน่ะชื่ออะไรนะครับอ่ะลองมาดูอ่าลองมาดูขวาบนกันเนาะขวาบนนะครับ หาเส้นขนานพื้นนะครับ ซึ่งมันก็มันก็ที่เดิมนะฮะแล้วให้หาจุดที่ทำให้มีการมาประกบกันเกิดเป็นสามเหลี่ยมก็คือแนวประมาณนี้อ่ะเส้นเส้นขนานพื้นอยู่นี่ แนวสามเหลี่ยมคือแนวนี้นะแล้วเสร็จแล้วมันประจบกันที่จุดตรงนี้ อันนี้คือจุด invariant ของเรานะหรือจริงๆแล้วจะดูว่าเส้นมีเส้นขนานพื้นมี สาม จุดใช่ไหมทำให้เกิด สาม จุดเอาจุดกลางนะเพราะนั้นก็จุดนี้แหละทำยังไงก็ได้ให้มันได้จุดเนี้ยนะครับ แล้วเสร็จแล้วคุณก็ขีดเส้นนะฮะลงมาอ่าขีดปฏิกิริยาว่าเราจะ cooling ผ่านจุดนี้นะครับ ถามว่าเกิดอะไรขึ้นมาใช่ไหมเราก็จะบอกว่าเราเกิด L ใช่ไหมฮะแล้วมันจะกลายไปเป็นข้างล่างเนาะข้างล่างเนี่ยคือเบต้าบวกแกมมาถูกไหมฮะเพราะว่าเรากำลังบอกแล้วว่ามีคิมบอกนะว่า พื้นที่ที่ไม่มีชื่อคือเอาซ้ายบวกขวานะครับ เพราะนั้นมันคือเบต้าบวกด้วยแกมมาหนึ่งไปสองคือ อี ยู นะครับ แต่เฮ้ย ขอโทษอัลฟาเว้ย เขียนได้ไงว่า liquid อัลฟากลายไปเป็นเบต้าบวกแกมมานะครับหนึ่งไปสองนะครับ อี ยู ไม่มี liquid มันคือตอยนะครับลองกลับไปดูนะหนึ่งไปสอง อี ยู ไม่มี liquid ตอยมันคือ eutectoid นะครับ โอเคนะอันนี้อันนี้ผมไปผมไปเร็วนิดหนึ่งก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมให้คุณฝึกได้นะครับ อ่าลองมาดูอ่าซ้ายล่างนะครับ ซ้ายล่างก็เช่นเดียวกัน คุณก็ต้องเห็นนะฮะเส้นขนานพื้น แต่คราวนี้แนวสามเหลี่ยมมันอยู่ข้างล่าง แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยไอหัวที่มันหัวสามเหลี่ยมยังไงมันก็อยู่ตรงนี้แหละ นี่คือจุดที่เราต้องการ นะ แล้วเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ cooling ผ่านจุดนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผ่านจุดนี้เหมือนเดิมนะฮะเราก็ต้อง identify ว่า phase ของเราจากบนลงล่างเป็นอะไรนะครับ ข้างบนนะฮะมันคือ alpha บวก L ถูกไหมฮะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ไม่มี label นะฮะเราก็บอกว่า อัลฟาบวกด้วย L นะฮะกลายไปเป็นเบต้าข้างล่างคือเบต้าใช่ไหมฮะ สองไปหนึ่ง คือ peri นะครับ แล้วมี liquid ด้วยนะฮะต้องเป็นคำว่า tic ใช่ไหมฮะ เพราะนั้นเราก็จะบอกว่า reaction เนี่ยชื่อ peritectic ครับผม เพราะนั้นเพราะนั้นลองดูลองลองดูรูปร่างหน้าตาละกันเนาะนะเพราะว่าพอคุณ identify จุดได้แล้วอะแล้วคุณขีดเส้นปุ๊บอะที่เหลือนะฮะคุณลองไปเช็คกับโน้ตที่ผมเขียนให้นะรับรองไม่พลาดนะครับ ต่อมานะครับสุดสุดท้ายนะครับน่าจะพอมองออกแล้วว่ามันก็คือจุดที่เดิมนั่นแหละนะฮะ แล้วก็เราก็จะขีดเส้นขนานพื้นเอ้ยขีดเส้นดิ่งใช่ไหมฮะ โอเคฮะทีนี้เราก็จะดูว่าเรากำลังจะได้ phase อะไรเป็น phase อะไรข้างบนของเราเป็นอัลฟาบวก เบต้าถูกไหมฮะ ซ้ายบวกขวานะครับเพราะนั้นเป็นอัลฟาบวกด้วยเบต้านะฮะ กลายไปเป็นแกมมาอยู่ข้างล่างถูกไหมฮะ สองไปหนึ่งนะฮะ peri นะครับแต่ไม่มี liquid มันคือตอยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ peritectoid ครับ โอเคนะครับ เพราะนั้นอยากให้คุณมี ability อันนี้เนาะนะครับในการบอกให้ได้ว่าจุดอยู่ไหน แล้วจุดนั้นน่ะชื่ออะไรนะครับนะทำประมาณนี้นะครับ